สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมรถนะคะ Toyota Altis นะคะคันนี้เป็นบอกเลยนะคะว่าเป็นปี 2015 นะคะ และราคาไม่แรงด้วยนะคะ เราขายเพียง 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะลูกค้าขาเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สามารถกู้ได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาชมรถคันนี้กันค่ะเดี๋ยวพร้อมกันเลยค่ะ นะคะในส่วนของไฟหน้านะคะ ลูกค้าค่ะจะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นโฉม All New Minor Change แล้วนะคะ เป็นโฉมของปี 2015 แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าสีสันนี่คะเป็นสีบรอนซ์เงินสี สวยมากนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะคันนี้นะ คะ ลูกค้านะคะจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอยแล้วก็ยางปี 18 อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยนะคะ ว่ายางเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงถนนเลยนะคะ สวยนะคะคันนี้ดูรวมๆแล้วคือโอเคมากเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ที่จับเปิดนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วมีลายโครเมียมนะ คะ ด้านในนะคะ จะคุมโทนมาด้วยสีดำกับสีเบจนะคะ ลูกค้าขานะคะกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ บอกเลยนะคะ ว่าพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่นนะคะ จะเป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ ลูกค้าขาส่วนแอร์นะคะจะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะ แอร์เย็นมากนะคันนี้ดูรวมๆแล้วคือโอเคนะคะ ใหม่มากนะ ราคาก็ไม่แรงนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีเบจอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเบาะไม่มีการชำรุดไม่มีแตกนะคะ เจ้าของเก่านี่ดูแลอย่างดีนะคะ ดูเลยนะคะว่าใหม่มากและราคาแถมไม่แรงอีกต่างหากนะคะ เราขายเพียง 375,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าขา นะคะด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารนะคะ บอกเลยนะคะว่าใหม่มากนะคะ สามารถบรรจุได้หลายท่านนะคะ นั่งไปไหนสะดวกสบายนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ นั่งนี่แทบจะไม่รู้สึกเลยเวลาขึ้นเนินนะคะ เดินทางไกลก็สะดวกสบายมากนะคะคันนี้ มานะคะคันนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย LED นะคะ ออกแบบมาให้โฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ ดูหรูหรานะคะสไตล์ไฮโซเรียบหรูดูเก้นะคะลูกค้าขา คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6G นะคะ หรือเครื่อง 1,600 ซีซีตัว G นะคะลูกค้า นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยนะคะ ดูรวมๆแล้วรถคันนี้นะคะ ใหม่ใหม่ทุกอย่างนะคะ ใหม่ทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ใจกลางความสำคัญของรถนะคะอยู่ที่ห้องเครื่องนะคะ ดูนะคะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันจัดๆเลยนะคะว่าห้องเครื่องของเราสวยขนาดไหนนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง VVTi นะคะลูกค้าขาเป็นเครื่อง 1,600 cc นะคะเครื่องไม่ดังไม่เยิ้มแน่นอนนะคะสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะลูกค้าว่ารถเดิมตรงไหนคานนะคะดูคานของเราเลยนะคะคานเดิมจากโรงงานนะคะรอยถลอกนะคะจะเห็นสีเนื้อ ของเหล็กนะคะลูกค้าขาจะเห็นสีเหล็กด้านในนะคะอันนี้คือคานแท้นะคะเราไม่โป๊ะกันแน่นอนนะ รอยน็อตนะคะเม็ดอาร์คนะคะทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะลูกค้าขาสังเกตจากหัวน็อตเลยนะคะไม่ถูกการไขแต่อย่างใดนะคะฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะเราไม่ย้อมแมวขายกับลูกค้านะคะรถดีเราก็ว่าดีนะคะดูเลยฝากระโปรงเดิมนะคะลูกค้าขานะคะตามมกนะคะหนังสือสติกเกอร์จากโรงงานยังคงสภาพเดิมนะคะไม่มีรอยแกะออกแต่อย่างใดซีลนะคะไม่มีรอยหลุดรอยถลอกแน่นอนนะคะบอกเลยนะคะว่าราคาดีอย่างนี้นะคะลูกค้าราคาดีอย่างนี้จะไม่เอาได้ยังไงนะคะราคาดีมากรถสวยมาก ค่ะท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะโตโยต้าอัลติสคันนี้นะคะปี 2015 นะคะราคาขายเพียง 375,000 บาทนะคะจองเพียง 1,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0967252736 นะคะหรือแอดไลน์เบอร์เอมมี่นะคะหรืออยากมาหาเรานะคะมาดูรถคันนี้ด้วยตาของท่านเองนะคะมาได้เลยที่เสรีไทย 95 นะคะบริษัทเรานะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะ แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่อง YouTube เอมมี่ด้วยนะคะวันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ